อยู่ต่างจังหวัดวันที่2อากาศร้อน 42 องศาคุณแม่จ๋าจะบ้าตายคือลืมหยิบเครื่องสำอางมาด้วยจะทำยังไงเนี่ยหมดเงินไป1,000
แล้วประเด็น
กว่าบาท
ไหนจะซื้อหมูกระทะ อีก
Good morning เช้าวันที่2ค่ะ เช้านี้อ๊อกซี่ตื่นกันตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ พาคุณพ่อไปวิ่ง
โอ้ยคุณแม่ผิดช่องนะคะเช้านี้คือพาคุณพ่อมาวิ่งนะคะคุณแม่ค่ะเพราะว่าไอเราก็ไม่อยากออกกำลังกายไงมันเหนื่อยมาตี
เหนื่อย
5กว่าๆเลยนะคะทุกคนค่ะท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะคะอุณหภูมิประมาณ27 องศาได้ตอนเช้าๆเนี่ยมีหมอกวันนี้ที่เรามาวิ่งมานั่งเล่นนี่นะคะก็คือโรงเรียนเก่าของพ่อดิฉันเองเช้าเกินประเด็นคือไม่รู้ว่าจะตื่นมาทำอะไรก็คือไปนั่งหงอยอย่างช่วงนี้คุณพ่อออกกำลังกายบ่อยมากยิ่งมีสนามอยู่หน้าบ้านนะแกอันนี้คือเดินออกมาจากหน้าบ้านคือถึงเลยดิฉันก็คือแบบว่าตัวแม่คอนเทนต์อยู่แล้วหาคนลงคอนเทนต์ทำคือถ่ายไปแล้วลง
สนาม ตื่นเช้า งั้น คลิปนี้
story นะมีใครอยากให้ลงใน TikTok บ้างไหมแม่ตอนเช้าอากาศดีมากประมาณ27อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มี
คือ
feel หมอก feel อะไรคุณพ่อวิ่งเสร็จมาก็คือมาปีนต้นไม้พ่อก็พาเดินไปนู่นเดินไปนี่นะจะก็ชี้ให้ดูว่าตอนเด็กๆพ่อเรียนอยู่นี่นะทำอย่างงู้นอย่างนี้เนาะก็เป็นแบบว่าระลึกถึงความหลังจริงๆแม้กลับมาต่างจังหวัดด้วยความสัญญาณเน็ตอะไรมันก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์เลยแกก็เลยต้องมาตัดคลิปย้อนหลังอย่างงี้วิ่งเสร็จนะคะก็พาเดินทัวร์นู่นนี่นั่นพ่อก็พาไปเล้าไก่นะคะอันนี้ก็เป็นพื้นที่อีกที่หนึ่งที่โล่งๆไม่รู้จะทำอะไรถึงบ้านก็ไม่มีอะไรทำอีกเนื่องจากตื่นเช้าเกินไปก็คือแบบยังไม่7
ช่ำ เอาจริงๆวิ่งแหละ กลับไป
โมงเลยคุณแม่จ๋าอันนี้คือแม่ก็คือมาทำล้างจานเตรียมทำกับข้าวพ่อก็เลยชวนเดินไปวัดหน่อยไหมแล้ววัดก็คืออยู่ไม่ไกลมากนะคะอยู่หน้าบ้านเดินออกมาก็คือแบบว่าสักประมาณกิโลนึงได้หรือเปล่าไม่แน่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ารถแห่นะจ๊ะแห่นกยูงแบบว่านางสงกรานต์นู่นนี่นั่นตอนเช้านะคะคุณย่าของดิฉันเนี่ยก็คือจะลงมาวัดก็คือมาใส่บาตรนั่งไหว้พระอะไรอย่างนี้ตลอดแต่ตอนดิฉันเด็กๆจนถึงปัจจุบันยายก็ยังทำแบบนี้ทุกวันจนตอนนี้เขาสร้างศาลาขึ้นมาใหม่แล้วก็ยังทำแกเราใส่บาตรทุกวันนี้คือเขาวางบาตรไว้อย่างนี้แล้วก็ให้เราเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปใส่ได้เลยนะคะ
คุณพ่อ ใจ ทุกวัน เลย แกอยู่
อย่างนี้ก็มีร่วมทำบุญไม่รู้ว่ากระทงกฐินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะคะดิฉันก็ไปร่วมทำใครที่ดูคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยพิมพ์มาสาธุ99มาคุณแม่ใส่บาตรเสร็จเขาก็จะมีกรวดน้ำนะจ๊ะคุณย่าก็คือพามากรวดน้ำให้คุณปู่คือจะเป็นความเชื่อของคนอีสานเนาะมีข้าวเหนียวมีกับข้าวอะไรก็คือจะต้องเอามาให้ย่าคือมาอย่างเงี้ยทุกๆเช้าเลยตอนดิฉันเด็กๆก็คือคุณย่าก็ยังมาอย่างนี้แล้วในวัดนะดอกแคตกเยอะสุดๆคุณพ่อดิฉันก็เลยเก็บมาเลยใครเคยกินบ้างพ่อฉันเนี่ยชอบเอาไปลวกแล้วก็ไปกินกับน้ำพริกกับนู่นนี่นั่นบ้านมาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ
เลย เนาะ จ๋า ปู่ ให้ อยู่ มี กลับ
finish look เป็นอย่างนี้เลยค่ะว่าสงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้อที่เรื่องบางแสนเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6
ฟิล หนูรับ
เกินแล้วให้ดูแดดฉ่ำอะไรฉ่ำเกินนะจะต้องทำอะไรขี่รถไปซื้อชานมไข่มุกค่ะอันนี้น้องคือพาขี่รถไปซื้อเลยเพราะว่าเดินไปไม่ไหวแดดเกิน
น่ะ ระหว่าง
ขี่รถไปเนื่องจากวันนี้ก็13 เมษายนแล้วก็วันสงกรานต์แล้วก็คือเตรียมซองกันนงกันน้ำไปอย่างดีเลยนะคะกะว่าจะโดนสัตว์แน่ๆสรุปไม่มีเลยเงียบซื้อเสร็จกลับมานะคะคุณแม่ทำกะเพราไก่แต่ดิฉันก็กลับมากินคนอื่นกินข้าวเพิ่มน้ำหนักพ่อฉันกระโดดเชือกก่อนกลัวอ้วนบ่ายมาอากาศร้อนร้อนแบบ42
เหงา เลย บั
องศาอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้
คือแบบ
เปิดพัดลมใส่ตัวเองนึกว่าเปิดคอมพิวเตอร์แอร์แกนี่ก็คือสูบอ่างเป่าลมเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะข้าวเสร็จบ่ายกว่าๆนะคะดิฉันก็มาที่โลตัสเพราะว่าลืมเอาเครื่องสำอางมาเพราะว่ามันจะต้องมีการแต่งนงแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็คือลืมเอามาก่อนไปซื้อไว้มาเข้าห้องน้ำเจอเครื่องเล่นก็คือแวะเล่นประเดิมหน่อยมาต่างจังหวัดทั้งทีก็คือคีบไม่ได้งงแล้วดูหน้าคือเวอร์ไปเลยจ้าอย่างน้อยวันนี้มันต้องได้สักตัวแหละมา
แก กินข้าว มา หน่อย ชีวิต อย่าง
Crybaby มาแกคือน่ารักจริงตัวเนี้ยขอตัวไปซื้อเครื่องสำอางก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋าทั้งหมดวันนี้หมดไป
อ่ะ
1,204 บาทเอาเครื่องสำอางมาเป็นเหตุสังเกตได้คือหมดไป
ลืม
1,200 ยังไม่จบกับการคีบนะจ๊ะมาแล้วก็คีบได้คีบต่อคีบได้หรือไม่คีบขึ้นแล้วก็กิ้งไปนู่นไปนี่เลิกมากินตู้เต่าบินมาอากาศร้อนแหละเข้าใจก็คือต้องวิ่งหาตู้น้ำอะไรเย็นๆอย่างนี้กินเลยระหว่างรอก็คือมีเกมให้เล่นด้วยสนุกค่ะกลับก่อนแวะเข้าบ้านนะจ๊ะก็คือมาซื้อหมูกระทะไปฉลองวันเกิดเลยจ้ะอันนี้คือฉลองย้อนหลังนะเพราะว่าวันแรกคือมาถึงวันที่12ก็คือเย็นแล้วก็คือไม่มีเวลาออกมาใครอยากกินอะไรก็ตักกันได้เลยจ้า
ยัง พอ คือ เนาะ จ้า มา รู้สึก
ว่าหมูกระทะร้านนี้คือมีให้เลือกหลากหลายเกินโลละ119 บาทกินอะไรคีบๆมาคุณแม่ค่ะร้อนไม่ไหวแล้วด้วยทั้งหมดวันนี้8
อยาก จบ
กิโลกินกันฉ่ำกินให้อ้วกแตกอ้วกแตนไปเลยจ้ะมาแม่มาได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะแกดูทางดิเหมือนในหนังเรื่องธี่หยดเลยเนาะถึงบ้านแล้วขอถอนหายใจยาวๆหนึ่งครั้งนะคะมาถอดคอนแทคเลนส์ก่อนเพราะว่าอากาศร้อนมากดิฉันจะขอตัวไปเล่นน้ำแล้วเคลียร์ของให้เสร็จอะไรให้เสร็จแล้วก็ไปเล่นน้ำกันเลยจ้าอาจจะไม่ได้ถ่ายมาเยอะนะคะเพราะกลัวโทรศัพท์เปียกเล่นเสร็จแล้วก็มากินหมูกระทะช่วงเย็นกันเลยกินเสร็จไม่ถึงชั่วโมงนะไปต้มก๋วยเตี๋ยวกินต่อจะ
ก็คือ มา แล้วแก เมา เล่น คือ
crazy โลเอาไม่อยู่วันนี้ต้มเป็นก๋วยเตี๋ยวพวงไมเมรสน้ำตกนะคะจิ้มได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยไปละ
8 ค่ะ